วงศ์พระทรงศรี เอกองค์จอมกษัตริย์วงจักรี พระภูมิภูมิพลผู้ทรงธรรม เจ็ดสิบปีที่พระองค์ทรงครองราชย์ ไทยทั้งชาติร่มเย็นเป็นสุขสันต์ แม้นเพศภัยร้ายร้อนมารอนราน ก็พ้นผ่านด้วยพละพระบารมี แม้นแดนดินถิ่นใดได้ทุกข์ยาก แสนวิบากทะไม่ทรงถอยหนี เสด็จช่วยด้วยพระองค์ทรงปราณี ชุบชีวีมีกินทั่วถิ่นไทย ในโลกนี้เมืองไทยไม่น้อยหน้า ด้วยเพราะมีพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ ชาวโลกล้วนยกย่องพระเกียรติไกร แซ่ซ้องก้องไปทุกภารา บัดนี้พระทูลกระหม่อมแก้ว นิราศแล้วจากแท่นพระคูหา พสกไทยทั้งผองนองน้ำตา ครวญคร่ำร่ำว่าจะขาดใจ ทวยราษฎร์ล้วนสำนึกเมตตา พระกรุณาธิคุณหาที่สุดไม่ ขอพระองค์สฤษดิ์ดังพระหฤทัย เกษมในมไหสวรรค์นิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพเจ้ากลุ่มศิลปิน ART IN Soi
กับผมในนามของหอศิลป์มหาวิทยาลัยนเรศวรรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เปิดโอกาสต้อนรับทุกท่านในการจัดนิทรรศการในครั้งนี้หอศิลป์มหาวิทยาลัยนเรศวรภายใต้การกำกับของสถานทองศักดิ์วงศ์สวินเป็นหน่วยงานราชการที่มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมทำนุบำรุงและเผยแพร่ความรู้ด้านศิลปะในครั้งนี้เป็นการเปิดโอกาสให้ศิลปินได้แสดงออกถึงการสร้างสรรค์ผลงานเป็นสื่อกลางในการสร้างนิทรรศการร่วมกันทราบว่าศิลปินที่หลายท่านเป็นการรวมตัวของศิลปินพิษณุโลกและเป็นในเขตภาคเหนือในสิ่งหนึ่งที่ผมสนใจและก็คิดว่าน่าสนใจที่สุดในการที่ท่านมาแสดงครั้งนี้นะครับผมถือจากที่เดินดูอยู่สองสามวันเนี่ยภาพในหลวงที่ในครั้งนี้นะครับของท่านอาจารย์มานะเนี่ยทุกคนชื่นชอบมากเพราะเป็นการสะสมหลากหลายวาระในครั้งนี้ผมถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่ทุกท่านได้เข้ามาร่วมงานในครั้งนี้ผมขอขอบคุณท่านมนชัยวิวัฒนาถนายก ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกอย่างมากที่ได้ให้เกียรติเป็นประธานในการเปิดงานในครั้งนี้และขอขอบคุณศิลปินทุกท่านที่ให้โอกาสหอศิลป์มหาวิทยาลัยนเรศวรอีกครั้งหนึ่งในการที่นำภาพที่ท่านสะสมไว้สร้างสรรค์ไว้มาจัดแสดงในที่นี้และหวังว่างานครั้งนี้จะเป็นการเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับนิสิตนักศึกษาและผู้คนผู้ชมที่สนใจต่างๆและหวังว่านิทรรศการครั้งนี้จะคงประโยชน์และสร้างสรรค์ทางศิลปะในปัจจุบันและอนาคตสืบไปและเป็นแรงบันดาลใจแก่ทุกท่านต่อไปขอบคุณครับ
ผมเคยเป็นครูอยู่ นานเหมือนกันนะครับ แต่ว่าช่วงที่ <coughs> ผมสนุกสนานกับการสอนก็คือช่วงที่ได้สอนอยู่ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผมอยู่ไม่ถึงสิบปี เพราะว่า <coughs> ช่วงหลังๆเนี่ย เด็กมันขึ้นยังไงก็ไม่รู้ หรือว่าเป็นเพราะว่าผมเนี่ยละเลยกับชีวิตตัวเองมานาน เคยรับปากกับท่านอาจารย์ศิลป์ ไว้นานเป็นปีแล้ว ขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ วิทยานิพนธ์ปริญญาโทเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตผมครับ ทำให้ผมเขียนรูปทุกวัน คนที่บอกให้ผมเขียนรูปทุกวันเนี่ยมีอยู่สองคน คนแรกคือศาสตราจารย์ศิลป์วีรศรีที่ล่วงลับไปแล้ว อาจารย์ศิลป์บอกผมว่าจรูญ นาย นายเนี่ยเขียนรูปดีไหมทุกรูป เพราะฉะนั้นนายจะต้องเขียนรูปทุกวันแล้วเก็บรูปที่ ดีๆเอาไว้ พอผมทำไปเยอะวิทยานิพนธ์ปริญญาโทผมเลยรู้เลยคำพูดของอาจารย์ศิลป์นี่ถูกต้อง เก้าโมงผมก็จะเขียนรูป แล้วผมจะพักเที่ยง และบ่ายโมงเขียนรูปเลิกห้าโมงเย็นทุกวันเป็นปกติ ไม่มีอะไร ดีใจครับที่ได้มาพิษณุโลก ที่ได้มาดีใจจริงๆไม่ใช่ดีใจเล่นๆผมพยายาม พยายามจะมาอีกครับ ขอให้ทุกท่านที่ทนฟังผมนี่มีสุขภาพดีเพราะว่าการมีสุขภาพดีนี่เป็นเรื่องดีมากครับขอบคุณทุกท่านครับที่ทนฟังครับขอบคุณครับ
ครับ เรียนประธานที่เคารพและแขก แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผม นายมนัส กวางสือ ตัวแทนกลุ่ม Art in Soy รู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้กล่าวในงานครั้งนี้ ผมเชื่อว่าทุกท่านในที่นี้ต่างมองเห็นคุณค่าความงามของศิลปะกันทุกคน ศิลปะ เป็นการถ่ายทอดความคิดจินตนาการ หลักธรรม สัจธรรม ซึ่งล้วนเกิดจากประสบการณ์อันหลากหลาย ผ่านความงาม ความละเอียดอ่อนจากภายในสู่ สู่งานศิลปะนะครับ ผู้ให้การสนับสนุน อันได้แก่มหาวิทยาลัยนเรศวร องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก และบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับ ที่ผมกล่าวไปนั้นยังมีอีกเยอะครับไม่อาจ กล่าวได้หมด ช่วยให้การ ถ่ายทอดความงามของศิลปะของกลุ่มเราออกสู่สาธารณชนในครั้งนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดนิทรรศการครั้งนี้จะเป็นการจุดประกายในการทำงาน ศิลปะให้กับทุกคน บัดนี้ ได้เวลาควรแล้วครับ ขอเชิญ ท่านประธานได้กล่าวเปิดงานและชมร่วมกันชมนิทรรศการกลุ่ม Art in Soy ครับผม
เชิญครับท่านประธานครับ
ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดนิทรรศการศิลปกรรม Art in Soil ในวันนี้ อยากจะกราบเรียนกับทุกท่านว่าผมเองได้เติบโตมา ในชีวิตนี้สมัยเล็ก กับท่านประธานกลุ่มของท่าน คือคุณมณกวางสือ ได้เห็น ผลงาน ได้เห็น แนวคิดอะไรต่างๆ เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง วันนี้กลุ่ม Art in Soil ได้นำ ผลงานที่ท่านได้ ตั้งใจ ได้ ใส่จิตวิญญาณ เข้าไปใน ภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าสายตาทุกๆท่าน เพราะการที่คนเรานั้นจะวาด หรือจะแสดงผลงานออกมาได้แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นนั้น มันต้องใช้เวลาและอารมณ์ วันนี้กลุ่ม Art in Soi ได้แสดง ถึง ความเป็นตัวตน ได้ นำสิ่งที่ดีๆมามอบให้กับสังคม ดังความตอนหนึ่งของพระบรมราโชวาท ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ความว่า งานด้านการศึกษาศิลปะวัฒนธรรมนั้น คืองานสร้างสรรค์ความเจริญทางปัญญาและทางจิตใจ ซึ่งเป็นทั้งต้นเหตุทั้งองค์ประกอบที่ขาดกันไม่ได้ ของความเจริญในด้านอื่นๆทั้งหมด และเป็นปัจจัยที่จะช่วยให้เรารักษาและดำรงความเป็นไทยได้สืบไป หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการแสดง นิทรรศการ ในครั้งนี้จะเป็นเวทีแห่งการเรียนรู้ และสร้างสรรค์ผลงานศิลปะสืบไป บัดนี้ได้เวลาสมควรครับ ขอเชิญชวนทุกท่านได้ร่วมใจกัน เปิดโครงการนิทรรศการศิลปกรรม และขอให้การจัดงานในครั้งนี้ ประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งเป้าหมายไว้ทุกประการขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกขอเรียนเชิญท่านด้านหน้าเลยค่ะกลับมาที่ด้านหน้านะคะศิลปินค่ะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ